สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ในวันนี้แอดจะลงทางให้ประมาณ สองถึงสาม คลิปนะคะ เทหมดหน้าตักเลย มีทางไหนก็ลงไปให้หมดเลยนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแนวทางแรกของวันนี้อ้อแอดลืมบอกไปนะคะสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ย ตรงกับวันศุกร์ใช่ไหม และเป็นสลากสัญจรจังหวัดสระบุรีด้วยนะคะ มีใครที่ไม่ทราบไหม <laughs> แอดลืมบอกไปนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะะในคลิปนี้เรามาดูกันนะคะ แนวทางมีของใครบ้าง แอดก็จะอ่านตามรายชื่อเหมือนเดิม และจะเรียงตามที่แอดได้อ่านไปนะคะ หรือจะสามารถดูที่หน้าปกที่แอดกำลังขึ้นโชว์ให้อยู่ตอนนี้เลยก็ได้นะคะอ่ะเรามาดูกันแนวทางแอดจะเริ่มที่แนวทางของเลขวิ่งยายแลนะคะ แนวทางของแอดหลวงปู่ชัย ซึ่งแอดได้มาแบ่งปันประมาณสี่ฉบับนะคะ รวมเป็นเลขเด่นแล้วก็ชุดสองตัวด้วยนะคะ แนวทางของเลขวิ่งแอดบี แนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้า ซึ่งแอดได้มาสองฉบับเป็นแนวทางเลขวิ่งล่างและชุดสามตัวเต็มนะคะ แนวทางของเลขกำลังวัน แอดหนุ่มขอนแก่นฉบับน้องเฟย์ที่มีเลขเด่นสามตัวนะคะ แนวทางของแล้วแต่ดวงซึ่งเป็นแนวทางบนนะคะ แนวทางของชุดสองตัวบนแอดชวโรจน์นะคะ แนวทางของอชุดสองตัวบนแอดธนกฤษนะ แนวทางเลขดับแอดหลวงปู่ชัย ซึ่งแอดได้มาสองฉบับนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่แนวทางเลขดับแอดเก้ แนวทางก็มีทั้งหมดสี่ฉบับนะคะ รวมแนวทางที่มีทั้งสิ้นแล้วนะคะ ก็ประมาณสิบแนวทางเลยนะคะ เรามาเริ่มดูทีละเจ้ากัน เริ่มที่แนวทางของเลขวิ่งยายแลนะคะสำหรับเจ้านี้งวดที่แล้วก็ลงให้ใช่ไหมและเข้านะ เข้าเลขสองกับเลขหกนะคะสองอยู่ที่หลักหน่วยบนและหกนั้นอยู่ที่หลักสิบล่างนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้ยายแลให้มาให้วิ่งอยู่ที่สี่กับเจ็ดนะคะ ย้ำนะคะว่าเจ้านี้สามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่างงวดนี้สี่หรือว่าเจ็ดจะมาหรือจะมาทั้งสองก็ลุ้นกันนะคะ เลขวิ่งใหญ่แหละนะฝากไปด้วยนะคะสำหรับฉบับอื่นๆยังไม่ได้มา ถ้าได้มาอย่างไรก็จะลงให้อีกนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดหลวงปู่ชัย ซึ่งเจ้านี้แอดได้มาแบ่งปันประมาณสี่ฉบับนะฉบับแรกนะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นบนไม่ปักหลักที่มีสามตัวนะคะงวดเดียวก็ลงให้ใช่ไหมและเข้าเลขสอง สองอยู่ที่หลักหน่วยบนนั่นเองใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้ แอดหลวงปู่ชัยให้เด่นบนแม่ปักหลักที่สามหกเก้านะคะงวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะต่อมาค่ะฉบับที่สองฝั่งซ้ายมือนะคะก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นสิบหน่วยบนที่มีเลขเด่นอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะคะงวดนี้ให้มาคือหก เจ็ด เก้า แล้วก็ศูนย์ไม่ต้องตามหานะสำหรับงวดที่แล้วแอดไม่ลงให้ <laughs> ก็งวดนี้มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะต่อมาค่ะฉบับที่สามนะคะก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นสิบหน่วยบนล่างให้มาคือสี่ แปด เก้านะคะงวดนี้จะเข้าไหมก็ลุ้นกันและเจ้านี้ฉบับนี้ก็ไม่ต้องตามหาเหมือนกัน <laughs> เพราะว่างวดแล้วก็ไม่ลงให้นะคะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเนาะต่อไปค่ะฉบับที่สี่นะคะก็จะเป็นแนวทางชุดสองตัวบนล่างนะคะงวดนี้ให้มาคือหกศูนย์ หกหก เจ็ดศูนย์ และเจ็ดหกนะและให้กันนะให้การที่ห้าแปดกับแปดศูนย์ด้วยนะงวดนี้เราก็ลุ้นกันนะคะสำหรับแนวทางของแอดหลวงปู่ชัยนะคะจะเข้าหรือเปล่าหนึ่ง สอง สามหรือว่าสี่ดีนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของเลขวิ่งแอด บี หรือแอดส้มเปรี้ยวเป็นสูตรใหม่นะคะซึ่งงวดที่แล้วก็ลงให้เป็นแรกใช่ไหมคะซึ่งก็เข้าเลขวิ่งบนล่างนะคะสองนะสองอยู่ที่หลักหน่วยบนนั่นเองสำหรับในงวดนี้แอด บี ให้มาวิ่งบนล่างที่หกกับเจ็ดนะงวดนี้จะเข้าอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดบนดินแผ่นฟ้าเจ้านี้เนี่ยแอดได้มาแบ่งปันอยู่สองฉบับนะคะฉบับแรกนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขวิ่งล่างนั่นเองงวดที่แล้วก็ลงให้อยู่แต่วิ่งล่างสามตัวก็เข้าเลขหกใช่ไหมคะหกอยู่ที่หลักสิบล่างนะคะสำหรับในงวดนี้แอดบนดินแผ่นฟ้าให้มา วิ่งล่างตัวเดียวคือหก นะอ่างวดนี้หกจะมาล่างอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะวิ่งล่างแอดบนดินแผ่นฟ้าเนาะต่อมาค่ะฉบับที่สองนะคะก็จะเป็นแนวทางชุดสามตัวนะ แคปไปนะ <laughs> ตัวเลขเยอะมากนะคะหาแนวทางที่เราไม่ชอบตัดออกไปนะคะหาเลขดับมาตัดออกไปนะคะตัวเลขเยอะแอดขออนุญาตไม่อ่านเนาะแคปหน้าจอไปนะคะแล้วเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะ เข้า หรือเปล่านะคะสำหรับฉบับนี้ แอดไม่ได้ลงให้นะคะงวดที่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องตามหานะคะเจ้านี้รวมทั้งทั้งเลขเด่นเลขวิ่งหรือว่าเลขดับนะ แอดก็จะได้มาเป็นบางงวดนะคะหรือนานๆมาทีและแต่ละงวดนั้นนะคะก็จะไม่ค่อยจะซ้ำกันนะบอกไว้ก่อนเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ตามแนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้านะคะก็จะได้เห็นเป็นเป็นบางงวดเป็นบางฉบับนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของเดี๋ยวเดี๋ยวแคปหน้าจอกันหรือยังคะ <laughs> ก็จะผ่านไปอีกแล้วนะคะแคปหรือยังคะแคปหรือยังอ่ะแคปไปนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ หนุ่มขอนแก่นฉบับเป็นเลขกำลังวันนะคะงวดนี้ตรงกับวันศุกร์นะเลขเด่นคือหนึ่ง หกแล้วก็เจ็ด นะคะหนึ่ง หกแล้วก็เจ็ดต้องบอกว่าเจ้านี้นะคะงวดที่แล้วนั้นแอดลงให้หนึ่งฉบับนะคะก็คือเลขกำลังวันนะคะซึ่งให้มานะคะเป็นชุดสองตัว มาด้วยนะคะซึ่งเข้าฉบับนั้นแต่ฉบับนี้งวดที่แล้วนั้นแอดไม่ลงให้บอกก่อนเลยนะคะ อ่าสำหรับฉบับนั้นแล้วถ้าได้มาแอดก็จะลงให้เพิ่มเติมเอาฉบับนี้ไปดูก่อนนะคะ <laughs> นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านนี้แล้วแต่ดวงโดยแอดต้อยบ้านนานะคะซึ่งเป็นแนวทางบนนั่นเองต้องบอกว่าแนวทางบน ให้มาแต่ว่าไปลงล่างสำหรับงวดที่แล้วใช่ไหมคะเห็นไหม เห็นหกเจ็ดไหมอ่าหกเจ็ดไปลงล่างตรงนะคะเจ้านี้ต้องให้กันไว้ด้วยนะคะเพราะว่าชอบเขาสลับกันบ่อยนะสำหรับในงวดนี้นะคะได้มาแล้วเด่นบนที่ศูนย์กับหกนะแนวทางที่เป็นสามตัวก็จะมี เก้าศูนย์สี่ สองสามเจ็ด ห้าหกศูนย์ และหกเจ็ดหนึ่งนะคะส่วนสองตัวก็จะมี เก้าศูนย์ ศูนย์สี่ สองสาม สามเจ็ด ห้าหก หกศูนย์ หกเจ็ด และศูนย์หนึ่งนะคะเจ้านี้แนวทางก็จะมีประมาณ สองถึงสาม ฉบับนะคะถ้าได้เพิ่มเติมมายังไงจะลงให้อีกนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดชวโรจน์ซึ่งเป็นชุดสองตัวบนทั้งตรงทั้งโต๊ดนะคะให้มาคือ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ และเจ็ดหนึ่งนะคะถามว่าแอดชอบตัวไหนเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งมาครองที่หนึ่งตลอดเลยนะคะก็มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่าแอดชวโรจน์นะคะงวดที่แล้วนั้นแอดไม่ลงให้เพราะฉะนั้นไม่ต้องตามหานะว่าเข้าหรือไม่เข้านะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดกิตนกฤษนะคะซึ่งเป็นชุดสองตัวบนชุดเต็มนะคะงวดที่แล้วนั้นไม่เข้านะใช่ไหมสำหรับในงวดนี้ก็ลงให้เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเจ้านี้แอดลงให้ประจำนะให้มานะคะก็จะมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกสอง หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด และเจ็ดเก้าถ้าแนวทางไหน ไม่ได้มีตัวเลขเยอะมากนะคะแอดก็จะให้ฟังนะคะถ้ามีเยอะเนี่ยแอดชอบอ่านผิดเพราะฉะนั้นนะคะก็ ดูนะคะว่าตัวเลขมีเยอะไหม <laughs> นะต่อ เรามาดูแนวทางของเลขดับเริ่มที่แนวทางเลขดับแอดหลวงปู่ชัยซึ่งแอดได้มาสองฉบับนะคะฉบับแรกนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางเลขดับหลักสิบบนซึ่งที่ร้านให้มาคือเลขแปดนั้น ผ่านไหมไม่ผ่านเนาะ <laughs> เพราะว่าแปดอยู่ที่หลักสิบบนเลยใช่ไหมออกเจ็ด แปด สองใช่ไหมสำหรับในงวดนี้นะคะ แอดหลวงปู่ชัยให้ดับหลักสิบบนที่เก้าอ่างวดนี้จะแก้มือได้ไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะและฉบับที่สองนะคะก็จะเป็นแนวทางให้ดับล่าง บี สอง นะคะซึ่งงวดที่แล้วนั้นให้ดับล่าง บี สอง อยู่ที่สี่นั้นผ่านนะแต่ว่าแอดไม่ลงให้แต่ข้อมูลมีจริงนะคะอ่าสำหรับในงวดนี้นะคะ แอดหลวงปู่ชัยให้ดับล่าง บี สอง ที่สี่เหมือนเดิมงวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะต้องบอกว่าเจ้านี้งวดที่แล้วนั้นแอด ลงให้ฉบับอื่นนะคะก็คือให้ดับล่างสูตรแรกนะคะอ่าเพราะฉะนั้นอ่า งวดนี้นะคะถ้าได้มาสูตรแรกนะคะแอดก็จะลงให้อีกนะอันนี้เอาให้ดับล่าง บี สอง ไปก่อนนะคะ แล้วเรามาปิดท้ายเลยนะคะที่แนวทางเลขดับแอดเก้ซึ่งแอดได้มาประมาณสี่ฉบับอ่ะเรามาดูนะคะฉบับแรกเป็นฉบับดับหลักร้อยกาฟิลนะคะงวดที่แล้วให้มาคือเลขศูนย์กับเลขสี่ผ่านไหมผ่านนะคะเพราะว่าหลักร้อยเป็นเลขเจ็ดนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้ แอดเก้ให้ดับหลักร้อยกาฟิลอยู่ที่สามกับห้านะอ่างวดนี้จะผ่านทั้งสองตัวไหมก็ลุ้นกันนะต่อมาค่ะฉบับที่สองเป็นแนวทาง ฉบับดับล่างทำมือนะคะงวดที่แล้วให้ดับล่างอยู่ที่ศูนย์ผ่านไหมผ่านนะคะเพราะออกหก เจ็ดใช่ไหมสำหรับในงวดนี้นะคะแอดเก้ให้ดับล่างทำมืออยู่ที่หกนะงวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่าก็มาลุ้นกันนะคะต่อมาฉบับที่สามนะคะก็จะเป็นแนวทางเลขดับบนนั่นเองนะคะสำหรับให้ดับบนที่เก้าผ่านไหมผ่านนะคะเพราะว่าออกเจ็ด แปด สองใช่ไหมสำหรับในงวดนี้แอดเก้ให้ดับบนอยู่ที่หนึ่งนะงวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะและฉบับที่สี่ปิดท้ายเลยนะคะก็จะเป็นในทางดับล่างแอดเก้นั่นเองงวดที่แล้วนั้น ให้ดับล่างอยู่ที่สามผ่านไหมคะผ่านนะเพราะออกหก เจ็ดนะคะสำหรับในงวดนี้แอดเก้ให้ดับล่างอยู่ที่สามเช่นกันอ่างวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะสำหรับเลขดับอยู่ที่ท้ายคลิปแต่บางคลิปอาจจะไม่มีนะคะหรือท่านใดอยากตามหาแนวทางหาได้ที่หน้าปกคลิปของแต่ละคลิปได้เลยนะคะ ท่านไหนหรือท่านใดนะคะที่อยากให้แอดตามหาแนวทาง ไหนให้สามารถบอกแอดได้นะคะถ้าแอดเคยลงแอดเคยเจอนะคะหรือแอดหาเจอแอดก็จะลงให้นะคะหรือจะตอบทางคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามานะคะค่ะแอดก็ต้องขอบคุณในทางทุกๆในทางเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมของเรานะคะถ้าดูแล้วชอบนะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางที่ได้นำมาแบ่งปันหรือถ้าแอดนั้นนำเสนอผิดพลาดประการใดภาพไม่คมชัดหรือว่า เสียงไม่มีเสียงไม่ได้ยินบอกแอดได้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ และแอดก็ต้องขออภัยในความผิดพลาดตรงนั้นด้วยนะคะ แล้ววันนี้แอดลงให้ประมาณ สองสาม คลิปใช่ไหมคะ ก็รอดูกันนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ